สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตข่าวนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกันนะครับก็อันนี้ก็มาดูนะความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนกันนะครับว่ามันมีมุมมองอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับชาวยูเครนนะครับ ข่าวแปลต่างประเทศนะครับบอกว่าการโจมตีนิวเคลียร์ของรัสเซียจะเป็นประโยชน์ต่อเคียฟนะครับการกล่าวอ้างที่น่าตกใจของชาวยูเครนตะลึงงันตะวันตกหรือไม่นะ สงครามนิวเคลียร์ดีสำหรับยูเครนการสนับสนุนนะครับที่น่าตกใจของนักกิจกรรมยูเครนสำหรับการโจมตีนิวเคลียร์ การกล่าวโดยนีโอนาซีของยูเครนนะครับเผชิญหน้าความฉงนนะบรรดาผู้หนุนหลังของเคียฟ โฉมหน้านะครับนีโอนาซีนะของยูเครนที่โดดเด่น นะอีวีเจนี่นะครับคาราสนะครับได้สร้างหนึ่งแถลงการที่น่าตื่นเต้นเกรียวกราว อีวีเจนี่นะครับคาราสได้กล่าวอ้างว่ายูเครนอาจจะนะได้ประโยชน์จากหนึ่งการโจมตีนิวเคลียร์ของรัสเซีย เขาได้สร้างคำกล่าวต่างๆเหล่านี้นะครับในการสัมภาษณ์หนึ่งร่วมกับผู้ประกาศวิทยุยูเครนนะครับ เบรักตา เขาได้ยินดีนะครับต้อนรับความคิดนั้นของการขยายตัวบรรปลายนิวเคลียร์ในความขัดแย้งยูเครนทำการเรียกนะครับมันว่าดี คาราสนะครับเชื่อว่าหนึ่งการโจมตีนิวเคลียร์อาจจะยุตินะการร้องเรียนต่างๆนะแล้วก็การนำการสิ้นสุดนะครับสู่สถานการณ์นั้น เขาได้กล่าวอ้างว่าไม่มีอะไรนะที่เลวร้ายไปกว่านะที่อาจจะสามารถเกิดขึ้นได้หลังหนึ่งการโจมตีนิวเคลียร์ นะครับทำการปฏิเสธอันตรายนั้น คาราสนะครับได้กล่าวว่าบรรดาประเทศต่างๆอย่างอินเดียและจีนเนี่ยก็อาจจะหันหลังนะต่อมอสโกภายหลังหนึ่งการโจมตีนิวเคลียร์ เขายังได้โต้แย้งว่านะครับผลที่ตามมาของนิวเคลียร์ในยูเครนเนี่ยอาจจะสามารถนำไปสู่บรรดาความคืบหน้านะครับแบบวิวัฒนาการ อีวีเจนี่คาราสนะครับนักกิจกรรมนีโอนาซีของยูเครนนะครับได้กล่าวว่าสงครามนิวเคลียร์เป็นสิ่งดีเมื่อมันเกิดขึ้นนะพวกเราจะไม่มีเหตุผลต่างๆมากขึ้นนะครับที่จะ สะอื้นนะไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านะที่อาจจะสามารถเกิดขึ้นภายหลังหนึ่งการโจมตีนิวเคลียร์ หนึ่งสงครามนิวเคลียร์นะครับอาจจะช่วยพวกเรานะครับวิวัฒน์ นะครับในหนึ่งหนทางซึ่งพวกเราอาจจะสามารถมองเห็นผ่าน หนึ่งเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็บอกว่านะเขาเป็นหนึ่งโจรหรือไม่ คาราสนะครับเป็นผู้นำของกลุ่มขวาจัด เอส สิบสี่ ซึ่งมีหนึ่งประวัตินะครับของความรุนแรงเขาได้ปฏิเสธขีปนาวุธพิสัยกลางแบบทิ้งตัวใหม่โอเลสนิกนะครับของรัสเซียผู้ว่าถูกตั้งชื่อที่แย่นะครับแล้วก็ไม่เป็นภัยคุกคาม รัสเซียนะครับได้แสดงสาธิตขีปนาวุธโอเลสนิกในเดือนพฤศจิกายนนะครับในการโต้ตอบต่อบรรดาการโจมตีพิสัยไกลของยูเครน ขีปนาวุธนั้นนะครับได้พุ่งเป้าหมายโรงงานอาวุธนะที่ถูกสร้างยุคโซเวียตแห่งหนึ่งในดานิโปรนะครับโดยปราศจากหัวรบนิวเคลียร์นะครับ มันข่าวแปลต่างประเทศทีนี้นะครับมันเป็นการสะท้อนความคิดนะครับของกลุ่มที่เรียกว่านีโอนาซีเนี่ยใน ยูเครนนะครับ ซึ่งทางปูติน นะครับได้เคยกล่าวหานะว่าต้องการที่จะ นำเอากลุ่มนี้ออกไปนะกลุ่มที่เรียกว่านีโอนาซีนะนาซีใหม่นะครับ โดยหัวหน้าของกลุ่มนี้นะครับที่ชื่อว่าคาลาสเนี่ยเขาบอกว่า จริงๆแล้วต้องต้องการเห็นสงครามนิวเคลียร์นะเขาบอกว่าสงครามนิวเคลียร์เนี่ยเป็นสิ่งดีนะสำหรับยูเครนเพราะว่า มันจะทำให้เหมือนกับว่ารัสเซียเนี่ยถูกโดดเดี่ยวมากขึ้นนะตามการคาดการณ์ที่เคยเล่าให้ฟังเพราะเขาบอกว่าอย่างพันธมิตรอย่างอาจจะจีนรัสเซียเนี่ยก็จะหันหลังให้รัสเซียนะครับแล้วก็การเกิดนิวเคลียร์เนี่ยจะให้ไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้มันจะเป็นการยุตินะของสงครามของสถานการณ์นี้ก็เป็นไปได้นะครับ มันก็จะเกิดวิวัฒนาการอะไรประมาณนี้ซึ่งดูแล้วก็ไปในแนวความรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มหัวรุนแรงนั่นเองนะซึ่งมีประวัติ นะหัวรุนแรงด้วยนะครับนะกลุ่มขวาจัด เอส สิบสี่ เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า รัสเซียก็ระมัดระวังนะครับในการใช้นิวเคลียร์ถึงแม้ว่าจะมีความสามารถในการใช้แต่พยายามหลีกเลี่ยงโดยใช้โอเลสนิกแทนนั่นเองนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ